นะเพราะเดี๋ยวจะให้พี่โกมินลง YouTube อีกครับ เพราะพี่โกมินนี่เจ้าพ่อ YouTube ครับ
เจ้าพ่อบึงมานคือใครอ่ะ
<laughs> เจ้าพ่อ YouTube ครับลงใน
เจ้าพ่อ
YouTube
บึงมานนี่นักฟุตบอลนี่โอ้ติดสโมสรไปแล้วนะทำไปเล่นไปเนี่ย วิโรจน์มาน้อย หมดเวลาครึ่งหลังผลปรากฏว่าสีเหลืองเท่าไหร่สุรเชษฐ์ เท่าไหร่นะ 3-2 ฮะสีเหลืองเอาชนะดรุณานุกูลบีสีแดงไป บึงมานสีเหลืองรู้สึกจะเป็นแชมป์เก่า10 ปีครั้งที่แล้วด้วย ในนามทีมอะไรน่าจำไม่ได้ สักครู่ก็จะเป็นพิธีเปิด คู่ต่อไปหลังจากพิธีเปิดก็น่าจะเป็นสิทธิพรบีกับภูป้อมประเภทประชาชน ขอให้ทั้งสองทีม จบในชื่อนะครับหลังจากพิธีเปิดแล้ว
เช็ค เช็ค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  เอาพี่ทีมช่วยจับแถวหน่อยครับพี่ทีม